การที่เรามาเกิดเป็นหญิงหรือเป็นชายก็ดี เกิดมาในตระกูลที่ดีงามสูงส่ง หรือต่ำทราม จะมีความสำเร็จมากหรือน้อย ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม หรือแม้กระทั่งเกิดมาจะมาหล่อมาสวย อัปลักษณ์ขี้เหร่ เกิดมาเฉลียวเฉลียวฉลาดเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ หรือเกิดมาไม่ฉลาดเลยล้วนแต่เป็นผลที่เกิดจากการกระทำของเราในอดีตทั้งสิ้น เราปรารถนาอย่างไรเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่บางทีเราก็ไม่ได้ปรารถนาแต่เราไม่มีความรู้ มาทำอย่างไรจึงจะได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นบางทีเราไม่เชื่อการเรื่องการเวียนว่ายแต่เกิดด้วยซ้ำไป จึงไม่สั่งสมสิ่งที่ดีงาม ดังนั้นเราจึงไม่ควรหันหลังให้ความดี และก็ไม่ควรละทิ้งคำสอนของท่านผู้รู้ เพราะทุกสิ่งที่เราทำทุกคำที่เราพูด จนกระทั่งความคิดของเราทั้งหมดล้วนส่งผลปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีหรือเลวได้ทั้งสิ้น